สวัสดีพี่น้องกาบสวัสดีพอ่อแม่พี่นอ้องเอฟซีมืดสุขุสุขคนเด้อย,ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าววนปักซองเนน้พี่น้องวันนี้บ่าววนมาอยู่สวนของแม่บ่าวแจ็กแลวก็อยู่อีกหมบานบานหนึ่งก็คือเป็นบ้านหหววายเป็นสวนที่อยู่ไกล้เติบพี่น้องอยู่อีกหมบานหนึ่งและก็อยู่ในสวนอยู่ข้างสวนมันจะมีสายหํำลำธารพี่น้องเป็นนํำออกบ่อหรือว่าท่านไหเขาสิเอิญมาหัวหนำหัวหนำก็คืออยู่ข้างใน,นอยู่เละเป็นปลาดง มีต่ดงแต่เรื่อเป็นดงแต่ก็มีหนับออกบ่อมันมันไหลนี่ไปจนหอดบ่านบ่อ้วนานแะไรพี่น้องเลยไปเยี่ยาสีผ้าย่างกับเพื่อนพี่น้องแต่ว่าบ่อ้วนสิบ่วยางก่อนบ่อ้วานใส่บาจกคนคนผ้าย่างไปพี่น้องเป็นอย่างสิ้นทางแน่เบอ้วนบ่ค่อยสิ้นปันใดไปมากับบาจักกีเก่าพี่น้องสวัสดีพี่น้องวันนี้บาจกกใสิผาทุกคนมาเบิงมามาเบิงหนับอยู่ในนี้ว่ามันเป็นแบบไรมันจะอาบบ่อยใช่ไหมเอากบบไปเบิง ข้างในมันก็สีเย็นไงเย็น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 แล้วก็ถากยังมีคือเก่าอยู่อะบ่อเดียวเลยบ่มีไงม่นคือมีเลยว่ะถาดแต่ว่าแต่ก่อนถากมันหัวเนียอุ้ยแต่ก่อนนี่ยถากแจ็คสิวาอีสัง,งพี่น้องเลยหลายหลายถาดใครใครคือปีงพี่น้องแต่ว่ามันสียูเทิง์นโขกวะนี่แหละแล้วมันก็อันนี้อีสังวะมันสีกินบ่คือปีงมันสีจับบ่เนี้ยนะจังเนาะแต่ปีงสีเนี้ย ไม่ติเครืองวันนี้บ๊ววันมาเอาใบตองอะไรก็บบาจักอะไรกเอ้ยมาถ่า,ายคลิปให้เบิ่งนั่งพี่น้องใบตองก็ยังว่าท่านได้เอาเสียแต่ว่าสิไปถ่ายคลิปให้พี่พ่พี่น้องได้เบิ่งก่อนจังมาะเอาใบตองอีกเถอะถ้าเขาโหดมีแต่ป่ามีแต่ดงถ้าเห็นเขามาหายิ่งนกยิ่งนูได้ไหมน,นะ เป็นทางค้นยางต้นข well ่าโคมเลยข่าโคมทางไปข้อมือที่เนาะบูมีข้อใส่เหวเนาะเดี๋ยววังนี้เดินมาหาเห็นเหวของเขาเห็นเหวข้าหอย มันโบวีส <bbe> <wonder> ัตว <PSAKI into> <tongue> so, oh, uh, ์ใหญ่เหรพี่น้องมีแต่สัตว์หน่อยเดี๋ยวนี่สัตว์ใหญ่บ่ค่อยมีเลยเดี๋ยวซูนพันไปมันทางไปขโหดแต่ยังหน่อยโอ้บ่อวดมาเอาตังค์อยู่แค่ยี่ห้อหนักตัดเลยทีว่า แต่งทางในที่เอ้ย,อย,อยมาเอาอะน,นะมา,าตั้งอยู่หัวหน่านี่แหละมาตั้งไปต,ติดหนูติดนกใส่นกแล้วใส่ตั้งนกกันอย่างหน่อยกว่าตั้งมันจะมีแต่อยู่นี่มันจะเกิดอยู่ของหัวหน้ำเนี่เอาไปแล้วก็ไปทุบๆๆให้มันเหนียน้ยเนี้ยไปขายไปตั้งติดหนูอะไรพี่น้องแต่ว่ามันเป็นหมาเขาจะเอาไปเห็ดเอง ยังมีคนเที่ยวเยู่นี่คนมาหาหนกหาหนูนี่เหล,หลเื่อมให้น้ำเลยพี่น้องดี๋ยวได้ยินเสียงหนับไรวะจ้าจ้าจ้าตะกีกกะก้้โอยใส่ปลาแล้วใส่ซังว่าเขาเอื้อน,นี่ยมั้งเนี่ยดักป่าหอด้ะพี่น้องแรงนะอ่ามันคือไล่ลงมาทางนี่ไม่คือไล่ขึ้นไมนคือไล่ขึ้น ได้โขงไปป่าเนาะไปย่างไปนตำนำป่ะมีป่าอยากเห็นจุดที่มันออกบอนะพวกตั้งยังมีอยู่ใจนั้นอุ้ยหนาวความเย็นอู้เย็นขนาดหนับล่างนาก็สุ่มนะลางนาเลย่รงว่าบเลยนะไปห่อเลาะปลาไม่เมื่อยเอาเห็นหนับบนี้เท้าหละอ่า ลุยเป็นลุยพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้บ้าอ้วนในเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องคอมเมนต์มาลินน้ำกันได้เด้อตัดเอาเลยเหรอแหละมึงเท่าห้าบริกรมาบ้ามาเป็นตองไม่ต้องนี่เป็นไม่ต้องป่าเลยพี่น้องกล้วยปลากล้วยที่มันกินบ่ได้ใบมันจะงามใบมันจะยาวงาม ต้องไปสื่อเอาอยูนในตลาดพี่น่อมาหาตัดเอาเองสูงหดปะพี่หน่ออะไรแน้วแต่แท้ใบมันอสอยจ<ป>ังใบสอยก็คือใบมันสีขาจัะ กระหอกนะบัมีเหรอวะมีกันหน่อยเนาะมีบัวลายสูน่านไปอะไรพี่น้องมันเข้ากระทางเห็ดสวนไปทุกปีทุกปีมันบ่วเคยมีดงฮะห่านติดกันนกนูนกบัมีเงียบกิ๊บแล้วปลาเลี้ยวมีเ่รอตะกี้อุ่้ยปลาเลี้ยมพี่น้องอยู่มองเลยนี่ บะอ้วนใส่แยงเอาก็อีพอแยงเพราะจากฮักผู้จากล้มผู้เต็มแยงอ่ะนกปลี๊ยบอ้วนเอาไปกับไปค้างเลยเอาไปขายขายตัวละสิบหาพันสามสิบบาทเต็มตุ่มเดยวนี่บ่้มมีแล้วหนำไรเย็นเป็นเย็นเลย จะเห็นใบตองพี่น้องสีอเอาไปตองมือนีมันที่เก่าดนะ้วยเนาะมือนี้ยมันที่แปดมือเน่ยมันที่เก่าที่แปดนี่กล้วยไม่ใช่เป็นกล้วยนีะพี่น้องกินบ่ได้แต่ปีมันน่ะกินได้เนาะแป้นี่มันมีหนุยหน่อยแล้วก็มีไนมีมเมล็ดป้าสอีอัลเตตอง กล้วยคมสูงกล้วยปลากล้วยที่มันเกิดน้ำปลาตัดเลยมาอยู่ป่านี่ปั่มเอาเลยเนาะเพราะว่ามันมึงจะคล้องมึงจะคล้องที่ปั่มเอาไปปั่มเอาปั่มเอาแล้วมันก็เกิดใหม่ ได้ยี่ร้อยมีวิธีการซอยไปต่อให้นพี่เนาะเอาต่อไปนี่แหละนี่จบ้อยได้มาแล้วลว่าต้องมีการลัก ไม่ต้องไปเห็ดขนมไปก่อนพุ่นกุ้ก้บีดได,เด,เด้ดอยกุ้งก้งกุ้บังใหญ่เลยคือใบตองี่เวลาเขาเขาเอาหนึ่งเข้าใบหาขามเลยหามขาบงนะ่ะมันสิบะซุกแมีนเวลาข้าต้มเข้าต้มเห็ดข้าต้มนะแค่คิดแค่กันเนีาา่ยแค่กันมั้ยเนาะแค่ขายให้กันหรือมั้ยไม่ขามไม่ต้องพี่น้องมันคลามมันสิบะซุก จักเมียนบ่เมียนอ่นะเบาเงนกบบระบอกหงูงานกปเลองขามเมืองว่าสิสุกเขนสุกกนแล้วไปต,ตบตบโดนซองสามหมือนิบสุกทานข้าวม,มันสิบสุกอันก็ะเบนใจเากันเมื่อ่านนด้นนนลองแค่แยากป <c oughs> ้าเขาเอะเองนาสียดติมหมวะเมนี่เมียวเบาเงนเอาไปบักซองไปสื่อคลองมา เฮ็ดกับเขาลงวัดที่มีพี่ชายทางฝั่งไทยซีทางฝั่งไทยน่ะเพื่นในโอนเงินมาให้เมย์บาอวนเฮ็ดกับเขาลงวัดบาอวนกันยังปรทธานในถ่ายคลิปเดี๋ยวสิถ่ายคลิปตอนเพื่นเฮ็ดไปแหละและ้วก็ลงวัดให้ในรับชมเพราะว่าบาอวนกับเป็นสะพานบุญกับไอ้เพื่อนในเฮ็ดบุญห่วมกันทนายพี่นอ้องเฮ็ดบุญห่วมกันแล้วก็ป่าทาง U.S.A เพื่อนนำ ยตัดเอาตัดเอาพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนตัดเหล่าผลเหล่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้บาจักเพื่อนกำลังทำการตัดอยู่เดี๋ยวเบาหวานซอยบาจักเพื่อนเรียบร้อยแล้วพี่น้องตัดไปที่เรียบร้อยใส่กระสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วะอับอัเอับอับอุ้ยลั่งในชองมัดโอ้ยส่งมาอย่างไรแล้ว เดินทางกลับได้พี่น้องบ้านนี้เมื่อไอย่าคิดเข่าแล้วพี่น้องเที่ยงกลัวล่ะท่องมาวนมันห่องเลยเฮวิ่งข่าเร็วเฮ้ยวิ่ข่าวเร็วท่องห่องเราใส่ห้าสีย่างไปหอดมองกราจอดรถอีก็เอามาใส่มาบปหอดสวนทางมันโหดหลายหลายพี่น้องหุ่นยนต์พิเศษนหนำหเว้ยหมายว่าเราความยืน ว้าวอุ้ยสำน้ำอยู่ในตู้เย็นมันอยู่ในป่าดิอาสิกลับทางเก่าไว้พี่เน,นาะพอคณะไปทางใหม่เลยอย่ามืจือทางอย่าลงเนี่ยายมันก็คันลงค่ะมันก็บ่ลงเนาะแล้วมันไก่ อันนี้ก็กาแฟอันนี้พี่เนองก,กาแฟอ่ะมันมาเป็นหมาทามไปโหดร้ายมากๆเลย รุยน้ำบ่มีป่าเนาะป่ามันดับหมดเลยฮะแต่ก่อนไล่ล<ะ>ีแล้วแต่ก่อนเดี๋ยวไม่มีแล้วหมดเลยสูญพนันธุ์มดแล้วพันยามนะมันก็บกตี่หนำจังว่าบ่มีป่าเอาอัไปดีไปอีกวะ

ก้หน,นั่นงามไปกินเขาจนเท้านอนจิเขาไปเอายังไดบาทเลยดูสายลุยขนาะ À, mình ngả bay một ngày nữa bay ngày hành đi xong cho nhưng mà để thải chắc với phải à ฝากไ้ที่ตามช่องบ่าวแจ็กในเด้อพี่น้องชื่อสองว่าบ่าวแจ็กปักซองแน่นาวช่องน้องที่กำลังเห็ดฝากไปแล้วส่มฝากไปที่ตามเผื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ผ่านกดสางไดให้นะพี่น้องฝากในเด้อน้องกระถ่ายไปเรื่อยโทรศัพท์น้องเพื่อนกบดีไปไหนเวลาถ่ายมันกะผ่ามันก็จะสั้นนะนะเป็นนาโทรศัพท์มือโบสันแต่ว่าผ้ามันก็ยังสั้นอยู่คือแบบเขาตีงหนึ่งจากสี่ก็สั้นแห้แต่ว่าของ อวนมันซบปรวนมันอันนี้แน่ระบบารสั่นมันก็ดีติงนั่นเอกรบปสั่นตอนไอ๋อายลได้า่้่่่ก่นมื่่ฮ่ฮ่ ยบาขากิน,น,น,กนเลยบู๊มยบอมืนหมื่นองมืนเลย่มอยากกินข้าวละค้าค่าลอยเงยลอยแล้วอยาก,กินข้าว Lạy lại cha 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 cha. Yên chách này, có tiếng nục Nục yên Yên mông chách hả nó? Yên đầm. chách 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 mông chách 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 hả? chách chách cà phê chách mặc này. chách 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 หมอดีชัดปลาน้ำใจปลาฮะหมอบดีชัดป่าดับปลาแห้ยังดับปลาหากันยังดับกระถางเห็ดสวนมัดเห่สวนกาแฟแซงกาแฟมาแล้วแกาแฟนี่แซงกันนี่คือแบบนี้ดินเหนียววะทางนี่งามเป็นงามนั่นนี่ดินมอห้อย,ยืนนี่ออดอะารดินไทยใบนาเกศสร้างจะหนำถั่วมเป็นพักงามดินไทยทางเลยรก็ดุดนเนาะเราดูดมาดูดออกโอ้ขัก ไม่ต้องจากธรรมชาติพี่นนองธรรมชาติสร้างึ้นบ้าเอกบอกว่าเราอ้ทำไมกับป้งใม่อีกไปตองปลามันเกิดตลอดเรื่อยๆนี่อยตัวใหม่เนะมหนอตัวใหม่ใหญ่ครับ,บปั๊มปั๊มแดดตายเลย พี่น้องคลิปนี้กันนาะซิมีเพียงทันนี้แหละพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้บบาอ้วนเลยลพี่น้องฝากกดไลค์ก็แช่ก็ติดตามแล้วก็เขมาเมนนะล้พี่น้องแล้วก็ช่วงนี้จะคลิปกันนซิมีมาเรื่อยๆพี่น้องบบกันกันนะสิท้ายมาให้รับชมเรื่อยๆก็ฝากนะแหละพี่น้องฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์ก็แช่ออกไปเพื่อให้ยอดวิวเพิ่มพี่น้องยอดวิวช่วงนี้ก็เห็นมันดบัดบดบับตกเลยก็จะมาแล้พี่น้อง บ่ขาดวังกับบ่ผิดวังหยาดวิวตกกับบ่เป็นยังพี่น้องสู้ต่อไปเดี๋ยวมันหักจิมีเหมือนหนึ่งแบบเป็นเหมือนข้อ,ของเฮาวแมืนบ่พี่น้องกะขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่ติดตามบ่อวนนั่นแหล,ละกะบ,บ่อวนกันนะสิปิดคลิปเพียงแค่น,นี้แหละพี่น้องไปเดี๋ยวเจอกันอีพี่หน้าเนาะสำหรับอีพนีนี้กะเอาไว้สำเนียงสักวอนพี่น้องเดี๋ยวบ่อวนสไปถ่ายคลิปให้น้องแจ็คเพิ่นไปแหละเดี๋ยวไปเจอกันในช่องน้องแจ็คเพิ่นมาแจ็คเพลินมาแจ็คปล้องในน้ำฝากไว้ได้พี่น้องเด้อปะ่ะเดี๋ยยยวเจออกันนีีพ่หา้าาาบบ๊